ไปเที่ยว Popland ที่ปักกิ่งกันค่ะ พอเข้ามาด้านในแล้วก็มารับพาสปอร์ตตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมาก ด้านในก็จะเป็นให้เราสแตมป์ให้ครบ แล้วก็ยังสามารถเอาไปเล่นเกมได้ด้วยค่ะ
ช่วงที่ปามไปเป็นช่วงฮาโลวีนพอดีนะคะทุกคน
เขาก็จะแต่ง park เป็นธีมฮาโลวีนค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขายน้ำขายป๊อปคอร์นนะคะ
อย่างตรงนี้เขาก็เป็นจุดถ่ายรูปให้เราถือลูกโป่งน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ถ่ายกับเจ้าลาบูบูข้างบน มัน so cute มากทุกคน น่ารักสุดๆ
ตรงนี้มีเรือลีมูด้วยค่ะทุกคน
ด้านในก็จะเป็นคล้ายๆคาเฟ่นะคะ มีขนมน้ำไปเดี๋ยวเราไปปราสาทของมอลลี่กันค่ะ
ต่อ
ด้านบนจะเป็นคาเฟ่นะคะ นี่เป็นเมนูนะคะ น่ากินมาก อันนี้ที่ปาล์มสั่งมาเป็นลาเต้นะคะ อาหารที่นี่ก็อร่อยมากๆเหมือนกันค่ะ ของปาล์มสั่งมาเป็นสเต็กกับสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมลงมาชั้นใต้ดินด้วยนะคะ มันจะเป็น exhibition ต่างๆของ character ใน Popmart นะคะ
เขาทำดีมาก น่ารักสุดๆ
แล้วก็ยังมี shop ขายของด้วยนะคะทุกคน
ที่นี่ก็จะมีเป็นพวก limited ที่จะมีขายแต่ที่ Popland เท่านั้นด้วยนะคะ
แล้วก็มีโชว์ลาบูบูด้วยนะคะ
ฟังไม่